สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับฮอดแล้วฮอดแล้วครับฮอดแล้วมาแล้วครับนี่ครับ รถจอเข้ามาแล้วครับ เพิ่นอันนั้นว่าผู้จัดเพิ่น โอ้ยเพิ่นเจ๊กับเฮียมาแล้วต่อแกผู้จัดงานนั่นบ่เพิ่นบอกสถานที่บางจัดแล้วตัว ทีมงานเขาก็มาฮอดแล้วตัวเนาะไอ้
ได้ก็ได้บ่ได้เป็นหยังมื้อนี้จัดงาน
เพิ่นว่านะเอาคือบางซั่นเพิ่นมัก
ม่วนนำกัน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คือได้ยินว่าอั่นมื้อนี้จัดงานม่วนนำกันบ่ครับ
ครับผม
บ่ได้ซีเรียสเลย
ครับ
ชิวๆ
ชิว
ป๊าดคือดีนะครับแสดงว่าเป็นผู้เพิ่นนี่มักสาวน้อยนะเบิ่งมักผู้ใดแน่มักผู้ใดแน่
ๆมักน้องอุ๋งอิ๋ง
นี่
นำเบิงอยู่กรุงเทพพู้นเด้ครับเด้
แม่นบ่ครับ
แม่นอยู่ลาดกระบังอยู่คาวเทคฉลองกรุงอยู่อิ
กรุงเทพฉลองกรุง
บางอย่างนี่นะ
หยังก็ไปไปเบิดนี่แหละ
ล่าสุดเมื่อกี้นะ
แม่นครับ ขอนแก่น
ป๊าดโทษพี่น้องจากปากผู้จัดเลยนะ
หนองเรือ
หนองเรือ
เนี่ย
อ่านำเบิด
หนองกอยไปเบิด
บ้านนั่นบ่ครับ
แม่นมักหลาย
สามมือสามขึ้นจนว่าซอฮอถามเอ้ามาอีกแล้วบัดนี้
อากาศทั้งนานั่น
แม่น
แมนค่ะ
เอาสองตัวนี้มาอีกแล้ว
ป๊าด แล้วแสดงว่ามื้อนี้ก็ได้ ใกล้ๆชิดที่สุดตัวมื้อนี้ใกล้ชิดที่สุดได้ถ่ายลงถ่ายรูปกับเพิ่นแล้วไปล่ะ
ครับผม
ยังเลยค่ะยังเลย
ยังครับผมยังบ่ได้พอ
ตามไปหลายงานเลยนะ
ยัง
ครับผม
หวังว่ามื้อนี้
ได้ได้เจอแต่บอสโจเนาะจากครับเพิ่น
อืมหวังว่าวันนี้จะจะได้แบบกระทบกันเต็มๆกับลูกลูกสาวเลยนะ
ครับผมก็จะพายจะสิขอถ่ายรูปนำกันนี่แหละครับเอฟซี
ไปเลยครับปานนั่นนะ ป๊าด บัดนี้แบบลูกงานเขาเนี่ยเริ่มสอดแจ้งมาครับเนี่ย
สอดแจ้งเลยค่ะ
แม่นครับ
confirm มาสอดแจ้ง
ครับผมหกโมง
confirm แน่นอน
หกโมงเช้าเก้านาฬิกาเลยป๊าดสามทุ่ม
แจ้งจางปางเลย
บัดนี้ยังมาเช้าเอ็ดบุญแมันบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดไปแล้วค่ะ
อันนี้เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับ
อื
เดี๋ยวพากันเก็บเต็นท์เก็บรถกะ
ม อันนี้มันเกี่ยวกับหยังครับนี่อันจำหน่ายรถ
สถานที่ก็บ่น่าสิมีปัญหา
เป็นอ่าเป็นบริษัทขนส่งค่ะบริษัทขนส่ง
เป็นบ่ครับ อืมบริษัทขนส่งเนาะ เนี่ยพี่น้อง
ทั่วประเทศเลยรถบรรทุกแม่นค่ะ
ทั่วประเทศด้วยป๊า
ออกนอกประเทศพร้อม
ด พี่น้องบ่ธรรมดา
ระหว่างประเทศก็มี
ระหว่างประเทศแม่นค่ะ มีตัวทีเรียบร้อย
อัน ครับ อันช่างโตแล้วบอกดอกว่า
ค่ะ
มาถามเพิ่นแหน่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซีเรียสจัดงานฮะแม่นบ่จัดงานแบบชิวๆว่าเพิ่นมักม่วนว่าซั่นบัดนี้ผมผมเลยยังมาถามป๊าดว่าตามไปหลายงานแล้วบ่ตามก็สี่ห้างานแล้ว
ครับผม แม่นครับ
แม่นค่ะ
อันล่าสุดนี่ก็ไปบ่ครับนี่
อันใดล่าสุด
กรุงเทพล่าสุดเมื่อกี้ลาด
โอ้บ่ได้ไปครับอันนี้มามาเตรียมอยู่นี่ครับ
เพราะว่าเตรียมงานอยู่นี่แล้ว
อ๋อผมนึกว่าอยู่แต่ลาดกระบังรอบที่แล้วแม่นบ่ครับ
ก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้ไป แม่นครับรอบที่แล้ว
แม่นค่ะ
รอบที่ฝนตกเนี่ย
ครับอยู่อยู่ฉลองกรุง
อันนั้นมีไสนะครับหน้องกอย
น้องกอย
น้องกอยน้องเรือ
พูน หนองเรือ
น้องเรือ
มันโคกสี
ปลายโคกสีเนี่ย
เนี่ย
ซุ้มเจ้าบ่ธรรมดาเดี๋ยวต่อไปผมขออนุญาต
ไปจนซอฮอจำได้พุ่นละครับ
ถ้าผมเห็นรอบหน้าผมขออนุญาตทักทายเด้อ
ได้ครับผมบ่มีปัญหาเลยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะบ่มีปัญหาเลย
อันนี้ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official
ยินดีครับ
ค่ะ
บ่าวตุ้ย
ครับ
ผู้ไทยหนองหญิงทั้งหันแหละผู้นี้แหละ
ครับผม
ผู้ไทยเบิ่งกันแหละโอ้ยสุดยอดจากข้อ
แต่จริงๆก็อยากฝากอยู่ค่ะ เพราะว่าทีมงานก็เฮาก็ตรงมาตั้งแต่กรุงเทพ เลยแม่นบ่ค่ะ
แมนครับ
มานี่เลยก็สี่ร้อยกิโลเมตร
แมน แมนครับครับ
ก็อยากบ่อยากให้พลาดเลยค่ะ มามาหม้องนี้ก็คือ เพิ่นมาฮอดนี่แล้วสามร้อยกว่าชีวิตมาถึงที่นี่แล้วไม่อยากให้พลาดค่ะ
ครับ แมน
พี่น้องแถวนี้บ่ว่าจะอำเภอชุมแพ
ครับก็
ชุมแพ
ภูเขียวแก้งคร้อ
ภูเขียวเนาะ แกงคอ
เกษตรสมบูรณ์
เกษตรสมบูรณ์พี่น้อง
คอนสาร
มามา
แม่น อ้อมนี่
มาเลย
มาเลย ค่ะ เพราะว่าโดนๆสิได้มาจักเทื่อ
แม่ครับชัยภูมิเนี่ย บ่ค่อยมีนะครับ น้อยน้อยมากที่จะได้มาครับ
น้อยมากค่ะ
ไม่กี่งานก็อีกทีก็น่าจะเดือนพฤศจิกาธันวานน
ครับ
ของนาชูแค่นั้นแหละครับอ่ะ
ตรงมาแต่กรุงเทพค่ะมานอน
เส้นไหนครับเขาเอิ้นเส้นไหนครับเนี่ย
เส้นชุมแพภูเขียวครับ
เส้นชุมแพภูเขียวค่ะเส้นหลักเลย
เส้นชุมแพภูเขียวพี่น้อง
ก็เลยอยากให้พี่น้องแถวนี้ได้มาเบิ่งได้มาเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งให้กำลังใจนำกันครับผม
อืม นี่
ครับข้างหน้าก็เป็นหม่องจอดรถก็ให้จอดฟรีเลยครับ
เอ้าให้จอดฟรีเลยบ่เ
จอดฟรี
แม่นครับ
อาคือ
เลยค่ะ
ก็เดี๋ยวสิ
ดีแท้
จอดฟรีเลย
ขยับรถขยับอิหยังด้านหน้าก็ให้จอดฟรีเลยครับ
งานแล้วแล้วตรงนี้เราสิเคลียร์รถออกแล้วก็มีหม่องจอดก็จอดจอดฟรีได้เลยค่ะ
เอาคือใจดีแท้ให้จอดฟรีต่างหาก
ฟรีเลย
มามาผู้ใดพี่น้อง
ครับก็ เห็นใจกันครับ พี่น้องก็อยากให้ได้มาม่วนนำกันก็เลย
อื
อันใดที่มันพอช่วยอำนวยความสะดวกกันได้ก็บ่มีปัญหาครับ
ม โอ้พี่น้อง
รถห้องน้ำก็อยู่นี่แหละครับ
นี่ครับเตรียมไว้ให้น้ำพร้อม
นี่แหละค่ะรถ
แม่นครับเตรียมพร้อมแล้วติด
แม่นค่ะติดแอร์
อ้าว
แอร์พร้อม
เรียบร้อย
ใครน่าจะมาหาข้าวให้กินเนาะ <laughs> พี่น้องครับมาเด้อครับเนี่ยผู้จัดเพิ่นนั่นอันเฮียหยังครับเนี่ยเพิ่นซื้อซื้อหยังขออนุญาตเอ้ยซื้อได้บ่
บาทครับผม
มีบาสค่ะจูน
เฮียบาสแล้วก็ อ่าเอ่อซอจูนครับซอจูนกับเฮียบาสครับพี่น้อง
กิติยาพรเนี่ยแหละค่ะ
มาเลยผู้ใดมาก่อนได้กินข้าวแล้วว่ะ
มาเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
<laughs> มากหลายมากอีหลาเนาะ
นี่ค่ะ โปรโมชั่น
ครับผม แล้วบัดที่นี่มีโปรโมชั่นนำด้วยครับ
เอาเอาฟังคำบอกมาครับ ผม
ก็ร้อยห้าสิบคนแรกที่เข้างานก็รับบัตรเครื่องดื่มฟรีครับผม
เอาคือดีแท้
อะไรก็ได้ยกเว้นเหล้าอย่างเดียว
บอกพี่น้องนะเอา
ครับผม
บอกพี่น้องฟังมาร้อยห้าสิบคนแรกใช่ไหม
ร้อยห้าสิบท่าน
ครับผม
คนแรก
แรก
อืม
รับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งชนิด
ใช่
ไม
เลือกได้เลย
ได้คูป่องมารับฟรีเลย
เดี๋ยวแจกเป็นคูปองอยู่ข้างหน้าครับผม
เอา คือสปอร์ตคือใจสปอร์ตแต่เนี่ย
ก็นั่นแหละครับ ก็อยากให้ได้ม่วนคือกันก็ตามคอนเซป
จริงๆอยากให้ม่วนความ
ครับผมอ
ต์อีหลีครับ
ความรู้สึกคืออยากให้ม่วนเลยค่ะ
ื
เพราะว่าพี่น้องแถวบ้านเราบ่ค่อยได้
ม
บ่ได้เบิ่งหมอลำโดนแล้ว
ครับผม
ครับพี่น้องแถวนี้ก็ถามหาว่าเออคือบ่มีผู้ใดเอาหมอลำใหญ่มา
แม่นค่ะ ค่ะ เสียงเรียกร้อง
โอ้เพิ่นว่าอยู่แม่นบ่
ลงจักเที่ยแหน่แม่นครับ
แม่นค่ะ
ก็ฟังซาวหลายหลายหม่องหลายที่
อื
เพิ่นก็
อยู่ครับ
ม
มาบอกอยู่นั่นล่ะ อยากเอาหมอลำมาลงให้เบิ่งแหน่จั่งซี้นะ
ครับ
อืมดีใจเด้ครับหนึ่งในนั้นได้เป็นตัวเลือกคือสาวน้อยเฮาโอ้
คะ
โอ้ยก็
ดีใจอันนี้พอฟังเฮียบสอบมาแล้วผมดีใจครับดีใจดี
ครับผมชั่วโมงนี้ก็ต้องจั่งซี้แหละ
ขอโทษนะคะ บ่ได้บ่ได้จองง่ายๆนะคะนี่
<laughs> ครับจังหวะนี้ แม่นครับ
แม่นแม่นบ่
หลายข้ามปีพู้นเดะเนาะคิว
แม่นแม่น
โอ้ยอันนี้ไปจองไว้บ่ครับเนี่ย
เพิ่นสาวน้อย
ครับไปจองกันไว้ครับ
ตั้งแต่เป็นปีเลยค่ะแม่น
ปาโตเป็นปีเลยติ
ครับผม
แม่น
ในที่สุดเนาะ
แม่นในที่สุด
ครับ
มื้อนี้ฟ้าเปิดสุดยอดเลยครับ
ครับผมก็
จังไหนก่อยเฮงๆนะครับ
บ่ได้ว่าจองกันง่ายๆค่ะ
ให้เฮงๆเด้อแล้วไก่พี่น้องเขามวลๆพี่น้องครับย้ำนะครับร้อยห้าสิบท่านแรกเนาะ
ร้อยห้าสิบท่านแรกที่ถึงงาน
ครับผม
รับเครื่องดื่มฟรียกเว้นเหล้ากับเบียร์
ยกเว้นเหล้าค่ะเบียร์ได้
เบียร์ก็ได้
เอาได้อีกอ้าวมาดีแท้บ้านเนี่ย
ได้จัดไป
เลย
ครับผมเต็มที่เลย
ตัวตัวลอยเด้อตัวตัวร้อยห้าสิบเอามาซื้อบัตรเขาเด้อเพิ่นสิแจกฟรี
เครื่องดื่มได้เบิดเลยครับบ่มีปัญหาเลือกได้หยิบได้เลยเดี๋ยวแจกเป็นคูปองให้ครับ
อืมครับผม ครับผมอ้าว
ค่ะ
บานี้ผมผมขอถามนิดนึงนะครับ
ครับ
ตามที่ตามสาวหน่อยเข้ามาแต่โดนหรอวะอาถามจริง
โดน
โดนแล้วครับ
ๆก่อนอีลามาอีกกันบ่
แม่นครับ
อื
แม่นค่ะ แม่น
ตั้งแต่สาวแอนอรดีก็
ม เบ้ยโอ้ตั้งแต่น้องแอน
มากมากครับ
บัดนี้พ่ออีลาเขามาแห้งจัง
ครับผม
ขอบตาเหี้ยดำมาเลย
บ่ได้นอน
<laughs> บ่ได้นอนหลายมื้อแล้ว
อ้าวผม
เตรียม เตรียมงานนี่บ่ได้หลับได้นอน
แกงแกงแกงนิดนึงเราเบิ่งสำไหน เราเบิ่งเราเบิ่งนี่
อยู่กรุงเทพปกติเราอยู่กรุงเทพเราไปตลอดบ่ต่ำกว่าสิบงาน
เราเบิ่งสมัย ครับ โอ้ย
ก็ตามเบิ้งไปเรื่อยนะครับไปกับน้องนี่แหละ
มัน ผมถามนะครับมันมันบางสาวหน่อยครับมันบางไหนครับอ่ะเราเราไม่เปรียบใส่พวกอื่นหรอกมันมันมันพิเศษตรงไหนครับอ่ะ
มันก็ม่วนครับผมแหงเด็ก
เพิ่นบอก
อืม
แหงม่วน
ตลอดว่าแฮ่งเดิกแฮ่งเต้ยม่วน
อ
ครับผม
เต้ยืยาวๆ
ม โอ
เพลินๆยาวๆไป้เลย
โอ้มันนี่จังไหนผมพับอันบ่พลาดครับนั่นก็ได้ไทยครับอีหลาแน่นอนมันนี่
ครับผม
แม่น
อ่ะ
ครับผม
แน่นอนแน่นอน
ขอบคุณเฮียกับเฮียบาสกับซ้อนด้วยนะครับสวัสดี
ยินดีค่ะ
ครับ
ครับ
ยินดีค่
ก็เรียนเชิญทุกคนนะ
นี่ครับ
ะ
ครับ
นี่ครับมาเด้อมาเด้อเส้นซุ้มแพผู้เขียวเนาะ
มาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องร้อยห้าสิบคนแรกเด้
แม่นค่ะแม่นค่ะ
นั่น
ออย่าลืม
ค่ะ
สุดยอดขอบคุณนะครับ
ครับที่จอดรถฟรี
สุดยอดเลยอำนวยความสะดวกที่งานเขาไปนอนวัดนอนว่าสบายแบบว่าคล้ายๆรู้รู้นะครับรู้ว่ารู้ว่าเอฟอันทีมงานเขาต้องกินอยู่ต้องนอนที่ไหนเลยครับรู้ว่า
<laughs> ครับผม
เอฟ ซี ต้องการแบบไหนนะ
ครับ
นี่หายากครับอันอันนี้พูดจริงๆครับผมชมจากใจว่าผู้จัด
โอ๊ย
ครับ
พูดจริงจัดแบบนี้ก็ถือว่าได้ใจแล้วครับได้ใจได้ใจทีมงานได้ใจ เอฟ ซี ทางบางรถนี่เดี๋ยวมีคอมเมนต์พี่น้องคอมัเมนต์เข้ามา
คร บ ขอบคุณครับ
ฝากไปเบิ่งเจ้าของกันได้เด้อช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน
ขอบคุณ
ค่
Official
ครับผมกดติดตามตลอดครับ
ะ
อ้าวขอบคุณหลายๆครับถ้าไปเบิ่งให้เจ้ามา
ผม <laughs> ครับ
อันคอมเมนต์มาด่าเอาไปคอมเมนต์มาตี
เออ
บ่ต้องด่ากันดอกก็อยากให้ม่วนนี่ล่ะค่ะบ่มีหยังดอก
<laughs> ครับ ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับมาพัก
จ้า
ขอบคุณครับ
ผ่อนครับพักผ่อนท่า
ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขออนุญาต
ผมว่ายังสิยากอยู่เลยนี่ยังสิยากอยู่ <laughs> ขอบคุณครับนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องได้ใจเลยครับนี่ได้ใจพวกผมได้ใจทีมงานได้ใจ เอฟ ซี ครับพี่น้องทำแบบนี้เนาะเพิ่นตามเพิ่นตามแบบสุดๆเลยพี่น้องนี่ครับเออบ่ธรรมดาครับเดี๋ยวมาหาอีกคนหนึ่งครับขาดไปได้ทำอะไรอ่ะทำอะไรเอาจะลุยตอนไหนนี่ไอ้สวัสดีครับไอ้
ครับ
จะลุยตอนไหน
จะล้อรถมันก็จะลุยเลย
ที่มันใส่หนีไหมพออยากให้ท่วงไหม
ครับไม่พอ
ใส่หนีก่อนอ้าวใส่หนีเนาะ
สี่
เออไว้ก็ได้ไว้เดี๋ยวดูโอนเข้าบัญชีเลยตึงหน่อยเลยไหวไหมนี่
ไป
<laughs> ไอ้ผู้จัดมันสุดยอดเลยนะเราเป็น เอฟ ซี สาวหน่อยเราตามเบิงตามอีหลาเบิงเป็นสิบงานเนี่ยแล้วร้อยห้าสิบท่านแรกในในของเครื่องเดิมฟรีอีกสุดยอดเลย
ก็สุดยอดจังไหนซื้อพ่วงเดียวเดี๋ยวสามสิบคัน
แม่นตัวบ่
แล้วซื้อไหม
ซื้อเท่าเดียวสามสิบคันจะว่ามูลค่าจักบาทไป
แจกเหลี่ยมไรที่เรา
<laughs> โอ้ยอายพักผ่อนพักผ่อนก่อนป้านี่ครับไอเอกครับนี่ครับพี่น้องฟังจากปากผู้จัดแล้วชื่นใจสุดยอดอย่างนี้ส่วนรถทีมงานเขากลับมาเลยครับเนาะนี่ครับเดี๋ยวเราบากันทยอยมากพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้คลิปหน้าจังพอไหมครับเบื้องแรกก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนึ่งแสนคนติดตามโอ้ยขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิสรรหาแนวดีๆเบิ่งครับตอนนี้ฮ้อนแห้งพี่น้องเดี๋ยวตอนอ่ามาครบมาหยังทีมงานเดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิรายงานให้เบิ่งอีกรอบหนึงครับเนาะไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ